กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านบูดีฮีเล ตำบลบูดี อำเภอเมือง จังหวัดยะลา จากสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งส่งผลต่อการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชน ประกอบกับการปฏิบัติงานของตำรวจตระเวนชายแดนที่ต้องปฏิบัติงานใกล้ชิดกับประชาชน ได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนในด้านความเป็นอยู่และการสร้างรายได้ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 จึงน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา พันตำรวจเอกณรงค์ธนานันทกุล ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 จึงมีนโยบายการใช้พื้นที่ของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 เพื่อพัฒนาให้เกิดประโยชน์ โดยให้ข้าราชการตำรวจและครอบครัวใช้เวลาว่างในการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เพื่อใช้บริโภคในครัวเรือน ลดรายจ่ายและสร้างรายได้ โดยได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงขึ้น ภายในกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 และกองร้อยปฏิบัติการในสังกัด เพื่อเป็นต้นแบบและนำไปขยายสู่ชุมชนในพื้นที่รับผิดชอบ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ได้ดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยแบ่งกิจกรรมออกเป็น 3 รูปแบบคือ 1. กิจกรรมด้านการเกษตร 2. กิจกรรมด้านการปศุสัตว์ 3. กิจกรรมการอนุรักษ์ดินและน้ำ กิจกรรมด้านการเกษตร มีการจัดทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ วัชพืช และปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ สามารถผลิตใช้ในกิจการของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง และจำหน่ายให้แก่เกษตรกรผู้สนใจในราคาย่อมเยา การปลูกผักสวนครัว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกไว้สำหรับรับประทานเองภายในครอบครัวของข้าราชการตำรวจ เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน และที่สำคัญทำให้สมาชิกในครอบครัวมีกิจกรรมร่วมกันในการปลูกผักเพื่อเกิดสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัว การปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ต้องลงทุนสูงกว่าการปลูกมะนาวแบบลงดิน แต่ด้วยจุดเด่นของการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์คือสามารถคลุมถุง งดน้ำ เพื่อบังคับให้มะนาวออกนอกฤดูกาลได้ จึงเป็นอีกช่องทางที่ทำให้เพิ่มมูลค่าของผลผลิต กิจกรรมด้านปศุสัตว์ มีการเลี้ยงผึ้ง เนื่องจากพื้นที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 มีพื้นที่ป่าล้อมรอบ จึงเป็นแหล่งวัตถุดิบชั้นดีสำหรับผึ้งในการนำมาผลิตเป็นน้ำผึ้ง ส่งผลให้การเลี้ยงผึ้งบ้าน โดยมีคุณภาพน้ำผึ้งไม่ต่างจากน้ำผึ้งที่ได้จากป่า จนสามารถสร้างรายได้ให้แก่ข้าราชการตำรวจกลุ่มเลี้ยงผึ้งได้เป็นอย่างดี การเลี้ยงปลาดุกบ่อซีเมนต์และกระชัง ข้อดี คือใช้พื้นที่น้อย เหมาะสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่จำกัด สามารถเลี้ยงได้ทุกที่ ใช้เวลาเลี้ยงสั้น อดทนต่อสภาพน้ำได้ดี สามารถเลี้ยงและดูแลรักษาได้สะดวก บริโภคในครัวเรือน และส่วนที่เหลือนำไปจำหน่ายได้ การเลี้ยงกบบ่อซีเมนต์ ข้อดีของการเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์คือใช้พื้นที่น้อย สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ให้อาหาร ควบคุมดูแลโรคได้ง่ายกว่าแบบอื่นๆ สามารถจับกบขายได้ตลอดเวลา และเป็นการเลี้ยงเชิงพาณิชย์ได้อย่างเหมาะสม มีความคุ้มค่าและสามารถเสริมรายได้ได้อีกทางหนึ่ง การเลี้ยงวัวพื้นเมือง ได้รับการสนับสนุนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากกลุ่มนักธุรกิจในพื้นที่ ได้รับผลผลิตเป็นลูกวัวมาแล้ว 2-3 รุ่น พร้อมนี้ได้ขยายผลการดำเนินงาน โดยนำไปแจกจ่ายให้เกษตรกรตัวอย่างในพื้นที่รับผิดชอบ ของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ที่มีความยากจน ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการจัดหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ การเลี้ยงไก่ไข่ โดยได้รับการสนับสนุนด้านองค์ความรู้ และวัสดุอุปกรณ์จากบริษัท CPF มหาชนจำกัด เพื่อเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ และเป็นฟาร์มตัวอย่างให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ กิจกรรมการอนุรักษ์ดินและน้ำ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ได้ดำเนินการด้านอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝก ซึ่งเป็นกำแพงดินธรรมชาติที่มีชีวิต เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ นอกจากได้มีการทำกิจกรรมด้านการเกษตรและปศุสัตว์แล้ว ยังส่งเสริมให้ครอบครัวข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนและชุมชน จัดทำบัญชีครัวเรือน เพื่อเป็นการควบคุมรายได้และค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน สามารถนำมาวางแผนการใช้จ่ายในเดือนถัดไปได้อีกด้วย จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นต้นแบบแหล่งการเรียนรู้ให้แก่ประชาชน หน่วยงานราชการ และสถาบันการศึกษาต่างๆ เข้ามาขอศึกษาดูงาน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ ยังได้ขยายองค์ความรู้ของเศรษฐกิจพอเพียง ไปยังพื้นที่รับผิดชอบ บ้านบุดีฮิเลหมู่ที่ 8 และบ้านไบหมู่ที่ 5 ตำบลบุดี อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เพื่อเป็นการเสริมรายได้ ลดค่าใช้จ่าย ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี และยังส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน ลดปัญหาความหวาดระแวง ระหว่างประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัว และยังเป็นการพัฒนาพื้นที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยั่งยืนต่อไป
รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักมัน เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง